เออ
รับชมรับฟังไปนำกันนี่แหละ
มันก็ออกศูนย์หกกับเจ็ดศูนย์แม่นบ่ล่ะ
รุ่น
หกศูนย์ค่ะ
ครับผม
กับเจ็ดศูนย์แมน
นั่นล่ะออกทั้งทั้งรางเก็บข้อมูลไว้นั่นแน่พอออกไป
โอ้ โอ้ โอ้ได้พ่อกับเอ่อจับมาใส่กันอยู่ในหันน่ะบ่พ่อ
แม่นแม่นมันบดมันบดไปทางอื่นเนี่ยมันกี่กอดข้อกันหน้าได้ชีตัว
โอ้
บ่บ่คือหมู่สูตรพอนี่บ่คือหมู่
โอ
ถ้ามันมันสิมันบ่แม่นเลขนำโชคเด้จองหน้าจองหลังอะผมบ่เอาเด้
้ ครับผม แล้วพ่อจับคู่ให้บ่
เอ่อผมก็ออกไปในคลิปหนึ่งบ่ออกชื่อคนนอกๆผมก็เน้นในตัวเดียว
โอ้ครับผมเอาไปยังพ่อ
เจ็ดสามศูนย์ศูนย์สามเจ็ด
โว้ว
ผมมาสูตรย่อไปนะ
ครับผม
ผมบอกสูตรเต็ม
อ่ะ
สามตัวมากสองตัว
ครับผม
ถ้าสูตรเต็มกับเขาทั้งล่างทั้งบนนี่สูตรเต็มนี่
โอ้ เอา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 โชคดีเป็นบุญของมหาแห่งนะพ่อเอ้ย เอาได้เสี้ยนคำนวณเลขมาแม่นๆให้ แก FC เพิ่นที่
เอาของแท้เลยเนาะบาทนี่เนาะ
ฮะ
ของแท้
วันที่สิบหกเนาะ
เออมาแล้ว
ของแท้เตรียมบุกเลยเป็นว่าพ่อ
อ่าผมเว้าธรรมดามันอย่างนี้ก็
ได้ยินบ่พ่อได้ยินอยู่ครับ
วันที่สิบหกพฤศจิกา
เอาผมงวดประจำวันที่สิบหกครับผมสำหรับงวดนี้อ่ารอติดตามเหมือนกันครับ
หกห้าเนาะ อ่าตั้งตารางก่อนเด้อบาดนี้เด้อตั้งให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนว่าเลขมันมีที่มาที่ไปกันเฮาบ่ตั้งจากมันเลขมาแต่ไสมาจับคู่ให้เบิ่งเฮาก็บ่เชียร์กันปานใดเด้
ครับผม
อ่าศูนย์
มีศูนย์
แปดปัดศูนย์แล้วก็แปด
ค่ะ
เก้าสอง
อ
เขียนแนืวตั้งนะครับ
ม
เขียนแนวตั้งอย่าเขียนแนวนอนเลขบ่ออกครับเขียนแนวนอน
เฮ้
เขียนแนวตั้ง
เอาเลขเขียนมาตั้ง คือคือเลขทูบหรือเปล่าพ่อ
อ่าศูนย์แล้วก็แปดแล้วก็เก้ามันสิอยู่ใต้เต่ากันลงมาคือเฮาขีดเส้นนี่นะขีด
อ่า
แนวตรงนะ
อ่าศูนย์แปดเก้าแล้วอะไรอีกคะ
ครับผม
สองแล้วก็ทัดกันไปบาดเนี่ยทัดกันไปห่างๆหน่อยจังหน่อยเพื่อว่าเฮาสิไปขีดวงกลมไว้นำ
ครับผม
เจ็ดหกศูนย์แล้วก็หนึ่ง
ครับ
เจ็ดหกศูนย์หนึ่ง
อ่าวงกลมไว้เด้อ
ครับผม
แล้วก็ทัดกันไปสูตรสองสูตรสามนะเก้า
เก้า
หก
หก
สามศูนย์
สามศูนย์
อันนี้จับคู่เด้อบ้านนี้เด้อวงกลมไว้ในเด้อตัวนี้เด้อ
ครับผม
ไอ้ศูนย์แปดเก้าสองอย่าไปวงกลมเด้อมันสิไล่ตา มันบ่เด่นปานไหน
อืม
วงกลมแต่เจ็ดนี่ละกับเก้านี่ละแถวนี่ละ
ให้วงกลมเจ็ดกับเก้าไว้บ่
พอเจ็ดหกศูนย์หนึ่งเก้าหกสามศูนย์นี่นี่โทนไว้โทนมันนี่
ให้วงกลมซ่อนนี่ไว้ซ่อนที่ให้ให้วงกลมไว้
เขียนแล้วตั้ง ครับแมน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 
เอาเจ็ด
ย่านพี่น้องแล้วย่านพี่น้องแล้วไปจ้องหน้าจ้องหลังมันบ่แม่นเลขน้ำโชค
หก ศูนย์
ครับผม
หนึ่งแบบนี้บ่
เอ่อมันยังไงเจ็ดเจ็ดเพราะว่าผมสิเขียนเจ็ดก่อนแล้วก็หกอยู่ใต้
ครับผม
อืมเขาเข้าใจไหมเนาะ
ครับผม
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 อ่าหมาเพิ่นก็วงกลมไว้แน่เด้อพี่น้องอย่าไปจ้องหน้าจ้องหลังมันสิเป็นร้อยตัวหัวเนี่ยครับ
อืม เอา
จ้องหน้าจ้องหลังเสียงหน้าเสียงหลังผมบ่เอาเด้อตอนน่ะ
โอ้ มันเป็นตำราไผตำรามันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
หกเก้าบนรางเด้อเน้นไว้บนรางซะก่อน
บน
โอ้ เน้นบนล่าง
หกเก้าอันนี้เขียนจะได้ก็เขียนบัด
ครับผม
หกศูนย์
หก
เก้า
สามศูนย์
เก้า หกศูนย์สามศูนย์
สามศูนย์หกเจ็ด
หก
หกสาม
หกสาม
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เก้าสามอย่าเป่าไล่ตาเด้อมันสิมีตัวเน้นให้อยู่
เก้าสาม
ครับผม ครับผมว่าป้าหลดพ่อเอ้ย
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
หกหนึ่งอ้าวบานนี้ตัวเน้นเด้อบานนี้
อืม เอาว่าหลายหางเลยล่ะพ่อ
ว่าตัวเน้นเบิ่งพันผ่านไปเน้นหกเก้าสามศูนย์หกหนึ่ง
อืม หกเก้า สามศูนย์
สามศูนย์
หกหนึ่ง
หนึ่ง
อืม ตัวนี้
อัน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 เลขเลขกันเนี่ยเขาเรียกเลขกันเลขกันกันเลยเนี่ยสิชื่อก็สื่อก็แล้วแต่
โอ้เลขกัน
แปดศูนย์กับสองเก่า
คัดออกนอกเหนือจากนี่ยังสิบ่พ่อ
แปดศูนย์สองเก่า แม่นแปดศูนย์สองเก้านี่
โอ้เอาเลขกันครับ
มันเป็นเลขกันเลขกันประมาณนะ
ครับผม
เอาลางเนาะบานนี้เนาะ
อะไรก็พ่อ
เอาเลขล่างบานเนี่ย
โอ้ในชุดบนกี่นี่
แม่นชุดบนล่างบานนี้ล่างล่างแข็งแข็งเลยบานนี้
ว่าตัวกันตัวแรกก็
เอาตัวกันตัวไหนพ่อตัวกันตัวไหน
โปรแกรมนี้แปดศูนย์สองเก้าเท่านั้นละ
เอาแปดศูนย์แล้วก็สองเก้า
ทีนี้ล่างล้วนๆอ๋ออันนี้บนบวก
ครับ
โอ้อันนี้บนกับล่าง
ล่าง ตัวนี้ล่างเน้นๆ
เอาล่างพี่น้อง
ล่างเด็ดเด็ดๆเลยบาดนี้บ่ไปยุ่งผู้ใด
โอ
อื้ ม
อาตั้งตารางก่อนเนาะหาเวลาบ่พอเนาะ
โอ้มีตารางอีกบ่พ่อ
เออนี่คือการครับผมตารางพี่น้องบ่เสียตัว
โอ้ ครับผม ครับผม เอาเอาแยกออกมาให้เพิ่น
เขียน
หก
เขียนแล้วตั้งไว้เก่าน่ะละ
ครับผม
หกหนึ่งสองห้าวงกลมไว้พี่น้องจังสิบ่ไปจองกัน
ครับผม
เอ่อจับคู่ให้หกหนึ่ง
หืมจับคู่เลยบ่พ่อ
หกหนึ่งหกหนึ่ง
หก หกหนึ่ง
หกสอง
ครับ
หนึ่งหกนี่เท่านั้น
หนึ่ง โอ้
เน้นเน้นหกหนึ่งหนึ่งหกมาเดียวนี่แหละ
ครับผม
พญานาคเงาสิบหกเมตร
โอ้ ฝันบ่พ่อ
เพิ่นอ่าเพิ่นศูนย์เพิ่นศูนย์ให้หน้าเพิ่นว่า ผมไปไปเด่นเลขศูนย์กับคำเด่นศูนย์ร่องสองให้สองหนึ่งไปแล้ว
ครับ
เพิ่นสิว่าผมบ่นับถือเพิ่นว่าจะแล้วเพิ่นละมาแต่แม่เพิ่นเกี่ยวมาขึ้นเลยผมจะสิรอดบ่รอด
โอ้เพิ่นมานิมิตให้เห็นบ่พ่อ
ไม่เห็นและก็ทำท่าเสียแรงเกี่ยวแล้ว
โอ้โอ้
ตัวทอเสาเหือนทอเสาเหือน
ว้าตัว
ผุละขนาดขนาดต้นเผาผมจะ
ว้าตัว
ผมมายาวสิบหกเมตรพุ่นแหล้ว
โอ้อ้าว
ถ้าว่าสิบเมตรก็สั่นไป
โอ้ อ้าว มันก็เข้ากับเลขสิบหกของพ่อนี่ตัวนี้
มันก็เข้ากันนะพญานาคก็ตัวเดียวเนาะ
โอ้ เอาเอาเอา
แต่เรียกเก่ามากก็หกศูนย์นั่นแหล้วหมา
ครับผม
คันเรียกเก่ามากก็หกศูนย์แต่ว่าผมบอกว่านั้นเป็นเรียกเก่า
เอาหกศูนย์กับมีอยู่ในสูตรของพ่ออยู่ครับ
ไอ้สามหกศูนย์นี่ส้นหาสูตรแต่ว่ามันเป็นสามตัวมากสองตัวผมเลยบอกมากนะ
โอ้สามหกศูนย์
ครับ
เอาสุดสะ
มันมันมันขาดปวดปวดมันบ่มาพี่น้องที่เสียใจนะ
โอ้ครับผมครับผม เอาบ่ไปยังพ่อก็ให้ไว้เอาไว้ก็ได้เล็กน้อยสามตัวกับผู้ใดมาค่ามันตรงใจกันสามหกศูนย์
ครับแม่น
อ่า อืมกันไว้จักหน่อยเด้อพี่น้อง
เลขผมมันมีเท่านั้นละเพราะว่าเพิ่นมาล่ะเพิ่นก็ให้หกนั่นนะผมเด่นหกเด้อเด่นหกน้องน้องน้องศูนย์ไว้เนี่ย
ครับผม ครับผม
อามีผู้อยากวิ่ง
อืม
เด่นหกลอง
ครับผม
ครับผมถ่ายคลิปเนี่ยไอ้ทีมงานมหาเฮงลำลำด้วยๆเด้อ
สาธุ
ให้อายุมันผลยืนทุกผู้ทุกคนจะเจ็บอย่าป่วย
ครับผม
พอเกิดน้ำโซ่เรียกน้ำโซ่พอเกิดเรียกน้ำโซ่
อืม ครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ครับผมเนาะสวัสดีครับผม
หาเฮงๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาพี่น้องเนาะอ่าคุณพ่อเพิ่นนำเสนอกับทาง.